คุณกำลังอยากจะเริ่มต้นไลฟ์ขายของใช่ไหม แต่ติดที่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง คลิปนี้พัดมีสามสิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนที่จะเริ่มต้นไลฟ์สดขายของค่ะ สิ่งแรกที่คุณจะต้องเริ่มต้นเลยก็คือคุณจะต้องหาไลฟ์สดของแม่ค้าเก่งๆมาดู เพราะถ้าวันนี้คุณไม่ชอบดูไลฟ์สดเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะไลฟ์ขายของในไลฟ์สดได้นะคะ ดังนั้นเริ่มต้นจากที่คุณไปหาไลฟ์สดของแม่ค้าเก่งๆอะค่ะ เอามาดูก่อนแล้วก็ดูก่อนว่าเขาขายของกันยังไง เพราะทางลัดของความเก่งคือการเรียนรู้จากคนที่ทำสิ่งนั้นเก่งๆค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ใครยังไม่เคยดูไลฟ์สดเลยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเริ่มต้นไลฟ์ขายของให้คุณนะไปเริ่มหาไลฟ์สดของแม่ค้าเก่งๆ คุณหาดูก่อนเลย แล้วดูว่าเขาขายของในไลฟ์สดเขาทำกันยังไง เพื่อที่คุณจะได้ดูเป็นไอเดียว่าถ้าวันหนึ่งคุณจะต้องออกมาไลฟ์สดขายของเนี่ย คุณจะต้องพูดยังไงทำยังไง เพื่อให้คนซื้อของของคุณค่ะ ข้อที่สองก็คือคุณจะต้อง เอฟ ของในไลฟ์สดค่ะ เพราะวันนี้ก่อนที่คุณจะเป็นแม่ค้าที่เก่ง คุณจะต้องเป็นลูกค้าที่เก่งมาก่อนค่ะ ใครที่ยังไม่เคย เอฟ ของในไลฟ์สดเลยนะคะ คุณไปลองหาแม่ค้ามาดูเลย คุณไปดูเลยว่าเออร้านไหนที่เขาแบบไลฟ์ขายของกันเก่งๆ เป็นของที่คุณต้องซื้อต้องใช้อยู่แล้ว คุณไปดูค่ะ แล้วก็ไปหัด เอฟ ของในไลฟ์สดมา คุณจะได้รู้ว่าถ้าวันหนึ่งคุณจะมาเป็นแม่ค้าไลฟ์สด ลูกค้าจะ เอฟ ของคุณยังไง จะมีระบบการทำงานหลังบ้านยังไงบ้าง ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลย ก่อนที่จะไปต่อกันที่ข้อที่สามนะคะ พัดขอเช็คนิดนึงว่าคุณที่ดูคลิปพัดอยู่ตอนนี้ คุณเคย เอฟ ของในไลฟ์สดหรือเปล่า ถ้าคุณยังไม่เคย เอฟ ของในไลฟ์สดเลย คอมเมนต์ศูนย์มาหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครบอกว่าคุณพัดการ เอฟ ของในไลฟ์สดเป็นงานประจำ เอฟ ประจำอยู่แล้ว เม้นห้าห้าห้ามาหน่อยค่ะ พัดจะได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยอยู่ใน step ไหนแล้ว คลิปต่อไปพัดจะได้แนะนำถูกว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงต่อค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่สาม ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือคุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมคุณถึง เอฟ ของในไลฟ์สดนั้นๆ สำหรับใครที่เม้นศูนย์มาคือยังไม่เคย เอฟ ของในไลฟ์สด คุณต้องไปหัด เอฟ ก่อนเนาะ แต่ใครที่ เอฟ ของประจำอยู่แล้ว ให้คุณนะคะลองคิดตอบตัวเองให้ได้ว่าทำไมฉันถึง เอฟ ของกับแม่ค้าคนนี้ ทำไม ถึงหลงไหลในการ ซี เอฟ ของขนาดนี้ เพราะเมื่อคุณได้คำตอบแล้วอะค่ะ ให้คุณเอาคำตอบของตัวเองนี่แหละ มาเป็นกลยุทธ์ในการปิดการขายในไลฟ์สดของคุณค่ะ ซึ่งข้อนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยคิดข้อนี้เลยว่า เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเราชอบ เอฟ ของในไลฟ์สดจังเลย แม่ค้าคนนี้มาทีไรเรา เอฟ กระจายตลอด ให้คุณลองนั่งคิดดีๆว่า เอ๊ะ เพราะอะไร ทำไมถึงชอบ เอฟ ของในไลฟ์สด ถ้าคุณตอบตัวเองยิ่งตอบได้เยอะเท่าไหร่ จะยิ่งเป็นข้อได้เปรียบทำให้คุณกลายเป็นแม่ค้าไลฟ์สดได้เก่งมากขึ้นเท่านั้นค่ะ อันนี้นะคะคือ สาม สิ่งแรกที่คุณต้องทำก่อนที่จะเริ่มต้นไลฟ์สดขายของนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย